เครื่องจ่ายแรงดันปรับกระแสได้ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แปลงจากไฟฟ้าแหล่งจ่ายหลักให้กลายเป็นแรงดัน รวมถึงการจำกัดกระแสของผู้ใช้งานได้อย่างแม่นยำ โดยการใช้งานเป็นการทดลองอิเล็กทรอนิกส์ งานวิจัย งานซ่อมบำรุง และงานระบบไฟฟ้าค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อการศึกษาโครงสร้างและหลักการทำงานของเครื่องจ่ายแรงดันปรับกระแส สอง เพื่อเรียนรู้ส่วนประกอบต่างๆ เช่น หม้อแปลง ไดโอด ตัวกรอง และวงจรควบคุมแรงดันและกระแส สาม เพื่อออกแบบและทำความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับแรงดันและกระแส สี่ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการทดลองอิเล็กทรอนิกส์อย่างปลอดภัย เครื่องจ่ายแรงดันปรับกระแสประกอบไปด้วยส่วนหลักๆ
แหม ชื่อที่รักกันเนาะ
ดังนี้ หนึ่งหม้อแปลง
มันเป็นพี่คนโตอะกูเป็นลูกคนเล็ก
ทำหน้าที่ลดหรือเพิ่มแรงดันกระแสสลับให้เหมาะสมต่อการแปลง
มึงว่าไง
เป็นแรงดันตรง
เข้ากันได้เนาะ
สองวงจรเรกติไฟเออร์ เปลี่ยนจากไฟเอ
กูก็
ซี เป็นไฟดี
ชอบตามกัน
ซีโดยใช้ไดโอด สี่ ตัว แบบ Bridge Rectifier สาม วงจรกรอง ใช้คาปาซิเตอร์กรองเพื่อให้แรงดันดีซีดีขึ้น
แล้วมึงรออะไรอยู่ทำไมไม่โทร
สี่ วงจรควบคุมแรงดันและกระแส ควบคุมไม่ให้แรงดันที่ตั้งค่าไว้ เกินและจำกัดกระแสเพื่อป้องกันความปลอดภัยของอุปกรณ์ ห้า จอแสดงผล แสดงค่าแรงดันและกระแสแบบดิจิตอลด้วยความแม่นยำ วิธีการทำงาน ไฟ เอ ซี จากแหล่งจ่ายเข้าเครื่อง หม้อแปลงจะปรับแรงดันให้เหมาะสม ไดโอดเรกติไฟเออร์เปลี่ยนเป็น ดี ซี คาปาซิเตอร์ช่วยกรองให้เรียบ วงจรเรกูเลเตอร์ ควบคุมแรงดันและจำกัดกระแส ผู้ใช้สามารถปรับหมุนแรงดันและกระแสได้ตามที่ต้องการ หน้าจอจะแสดงผลค่าออกมาแบบเรียลไทม์ ส่วนประกอบของเครื่องจ่ายแรงดันปรับกระแสได้ หนึ่ง หม้อแปลง สอง ไดโอดเร
มึงแล้วสั่งหาของมาจากไหน
กติไฟเออร์ สาม คาปาซิเตอร์ สี่ วงจร ห้า ซิงค์ใช้การระบายความร้อนค่ะ หก โวลต์มิเตอร์ค่ะ แล้วก็แอมมิเตอร์ดิจิตอล
เพิ่งกินเสร็จ
เจ็ดปุ่มปรับค่าแรงดันและค่ากระแสค่ะ
ปอนเพิ่งกินเสร็จ
และสุดท้ายเลยเป็นกล่องแล้วก็ขั้วต่อโหลด ข้อดีค่ะ
อุ้ยมีหลายคิวหรือเปล่า
การปรับแรงดันกระแสได้อย่างอิสระ ใช้งานสะดวกแล้วก็ในการทดลองของอิเล็กทรอนิกส์ด้วย ช่วยป้องกัน ด้วยระบบจำกัดกระแส ใช้วัดแรงดันและกระแสได้อย่างแม่นยำ
เหมือนกูจะไป
ข้อจำกัดก็คือ การออกแบบ โดยไลเนอร์มีความร้อนสูง ต้องเลือกอุปกรณ์ให้รองรับกระแสสูงด้วยอย่างเหมาะสมค่ะ สรุปเรื่องเครื่องจ่ายแรงดันปรับกระแสได้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยในการทดลองอิเล็กทรอนิกส์
ตัว
มีความยืดหยุ่นและปลอดภัย สามารถปรับค่าแรงดันได้ จำกัดกระแสได้ตามที่ต้องการ เหมาะกับงานวิจัย การเรียนการสอน การซ่อมบำรุงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ